ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family สีทับไทยนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับผม ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อ่าชื่อคุณอะไรเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม
ทำอะไรคะคุณพ่อ
ผู้ใหญ่ใจดีครับผม อ่า คุณพี่ สิริวรรณ กรุณกิจนะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านนะครับ ก็มีจิตศรัทธานะครับ ส่งคะแนนมาให้เรา ได้ซื้อกล้วยป้อนพ่อใหญ่นะครับ แล้วก็ได้นำรายชื่อนะครับผม พาลอดท้องพ่อใหญ่นะครับ เพื่อเสริมดวงเสริมบารมีต่อชะตาบูชาโชคนะครับผม วันนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ งานวันเกิดนะครับของคุณพี่ สิริวรรณนะครับ กรุณกิจนะครับผมขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เดี๋ยวจะป้อนกล้วยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลอดท้องตามหลังนะครับผม
ค่ะก็กล้วยก็หนึ่งพันคะแนนนะคะ นี่นะคะเราก็ล้างแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ใส่เข่งนะคะ ได้ห้าเข่งนะคะ ค่ะเพื่อที่จะมาป้อนน้องช้างนะคะ ครบทุกเชือกนะคะ
อ่า เชือกเลยเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ได้ทานก่อนเพื่อนนะคะ
อ่าแต่ว่า ครับอันเดี๋ยวมา
ผู้อาวุโสกว่าเพื่อนนะคะ ให้ทานก่อนเพื่อนเลยนะคะ
อ่ากล้วยผู้ใหญ่ใจดีเด้อคุณพี่สิริวัลพ่อใหญ่ครับมาเร็ว อ้าว กินกล้วยกินกล้วย
กินกล้วยนะคะทำงานทุกอย่างก็จะได้
กล้วยกล้วย
สำเร็จลุล่วงนะคะ จะได้กล้วยกล้วยนะคะ เหมือนคำสุภาษิตนะคะทำอะไรก็จะได้ง่าย ๆนะคะ เหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะคะ ประมาณนี้นะคะ พ่อใหญ่ ยืน
กล้วยหวีใหญ่ครับ
ยืนนิ่งมากเลยนะคะนี่
เคี้ยว กล้วยหวานๆกล้วยหวีใหญ่ๆครับ
นี่พ่อใหญ่อร่อยแล้วสิกล้วย
สุดยอดอยู่แล้วครับ
เออยืนนิ่งเลยนะคะพ่อใหญ่ ได้กินกล้วยหวานๆนะคะ ต้องขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ซื้อกล้วยนะคะมาให้น้องช้างนะคะในซุ้ม SRITHAPTHAI นะคะทั้งหมด เจ็ดเชือกนะคะ ค่ะให้กินแบบอิ่มหนำเลยนะคะวันนี้นะคะค่ะหลังจากที่ทานกล้วยแล้วนะคะพ่อไม้จะทำยังไงต่อคะ
ก็จะนำรายชื่อเจ้าของวันเกิดนะครับคุณพี่สิริวรรณ กรุณกิจนะครับลอดท้องพ่อใหญ่นะครับผม
โอ้พ่อใหญ่หอมอะไรคะนั่นอ่ะ
หอมดาวเรืองพ่อใหญ่กล้วยหมดแล้วอ้าว
อ๋อกล้วยหมดแล้วนะคะพ่อใหญ่
เอา
อันนี้ก็จะเป็น
อ่า
พิธีนะคะลอดท้องช้างนะคะ
สาธุเดชพรพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์พระครูมาเถ่าพระครูมาลวงกำลวงเจียงมาสดับมองเจียงมาหมักมาจ้าตุปตักคุณะกุจะกุเตย
เพื่อเสริมดวงเสริมบารมีนะคะ
สมชาคุ้มครองกันเจ้าเนื้อในนางนำรายชื่อคุณพี่สิริวรรณกรุณกิจเนื้อนอเกิดวันที่ยี่สิบสี่ อ่า กุมภาพันธ์เนี่ยสมชาเด้อเนี่ยเอาเงียบเนื้อป่วยจอบสัมปัวกูอาจจะดมสมุนพุทธสุขเด้อเนี่ยลูกใครใครเจ็บอันจะไปกินกินเป็นเด้ออันเชียงมาเถามาหมากมามามาส่งมามิวมาเธอมาเจียงกำลังเจียงคุณะกุจะกุเตยอันเชิญใจกุประดิษฐาน นำรายชื่อกันทองช้างเป็นลำดับต่อไปเด้อหนูกอยดาวหนูตัวตัวเอ้ยเนี่ยเทวดาผีสางนางไม้บนแนวบนในเทวดาอารักษ์บนแนวบนในกันเรียนแน่เอาครูประกำศักดิ์สิทธิ์เด้อเนี่ยสมซาเด้อ อ่าช้างสามเซนเอราวัณหกงากันเรียนเลยสมซาเด้อท้าวพระพิฆเนศอาชินันพรโชควันชัยก่อนเจ้าเด้อขอนำรายชื่อรับทองช้างเป็นลำดับต่อไปเด้อสมซาเด้อ อ่ะเอา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณรอบลองใต้ทองพุทธสารใครที่ทับไทยเป็นบันดาลโชคลาภวาสนาเงินตราขจัดปัดเป่าเสด็จจะได้ใดๆทั้งปวงมาลายให้สิ้นเด้อหนูเท่าหนูตุนหนูกอยื้อเนี่ยสมสารเอาเด้อเนี่ยบารมีพอใจเออเนี่ยก่อนเจ้านำรายชื่อเด้อเนี่ยคุณพี่สิริวัล การุณกิจเด้อรอบทองพอใจสีรถไฟเนี่ยอันเงียบเงินกดจอบสัมปากว่าเอ็ม ในเงินในรับเงินใน แก้วเป็นเงินทองเด้ออ่าอันเศรษฐีมหาเศรษฐีความเจ็บจะได้ความใครใจมีเด้อเนาะเกิดวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์แน่เนี่ยสมสารเด้อ อ่ามีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมคำมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อ อ่าบารมีพ่อใหญ่เอ้ยเนี่ยต้นเสียต้นเมดูแลคุ้มครองเอาเด้อเนี่ย ปกปักรักษาเอาเด้อ อ่าควรจับสปากบัวจะเอ็มเด้อ จะเงี้ยจะเงื่อมเด้อ อ้าวมีแต่ความสุขความเจริญ อาบนสูงสูง
นี่พ่อใหญ่ให้โชคแล้วนะคะ
เอออ้าว
ขอให้หมานๆนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะ
ครับผม
ประสบผลสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานนะคะ
สาธุสาธุสาธุอ่ะ อ่าเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปป้อนน้องช้างกันต่อครับผม
อ่าเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ยกมาให้พี่มงคลกินแล้วนะคะ กล้วยนะคะ
มาแล้วครับกล้วยจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับกล้วยหวานหวาน
Okay.
ครับเร็วสุดล้อ
อ่าพี่มงคลครับก่อน
อ่ะสามหวีเนาะ เดี๋ยวน้องๆกินด้วย ครับก่อน
แบ่งกันครบทุกเชือกนะคะ
อืม อ้าว
ยืนเท่เลยนะคะพี่มงคล
เอาเดี๋ยวก่อนลูก เราจะตัดขนหางสิริมงคลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม ครับอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับสมทบทุนสร้าง
ค่ะอย่าลืมนะคะมาอุดหนุนครอบครัวของเราด้วยนะคะ
มุ้งให้กับ
ค่ะเพื่อที่จะสมทบทุนนะคะทำ
น้องช้างนะครับผม
มุ้งนะคะให้กับน้องช้างนะคะ
อ่าพอแล้วเนาะอ้าวไป
เราก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ
ไปต่อครับไปต่อยังหลายเชือกครับผม
อ่าแล้วเราก็มาต่อที่เจ้าพลายงามนะคะ
เอาครับหรือยัง ครับก่อน
อ่ะงามครับหรือยัง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อยเร็ว
อ้าว
ซื้อกล้วยหวานๆนะคะมาฝากน้องช้างนะคะแรงนะคะ
โอ้หิวแรงโอ้ยค่ะ
อดห้ามใจไม่ได้นะคะต้อง กินก่อนนะคะถึงจะคับทีหลังนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
อ่าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
อีกหนึ่งหวีครับใหญ่ๆ ครับก่อน
นี่ขอบคุณนะคะเสียงหวานมากเลย
โอเคไปต่อครับ
เสร็จ จากทางนู้นแล้วนะคะเราก็มาต่อนะคะให้น้องช้างนะคะ
let's go อ้าวเจ้าของช้างมาป้อนด้วยครับ
น้องสุพรรณษานะคะ
เดี๋ยวให้น้องฟิล์มป้อนนะครับ
ให้ซุ้มใหญ่นะคะนี่
เอา
ที่นี่มีสี่เชือกนะคะในโรงโรงใหญ่นี้นะคะมีน้องสุพรรณษานะคะ
ปากลูก เดี๋ยวปากลูก
ยักษ์น้อยนะคะแล้วก็ น้องต้นอ้อนะคะนะคะแล้วก็คุณแม่วันจันทร์นะคะ
เคี้ยวก่อนลูกยังไม่เคี้ยวเลย เอา เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อป้อนคุณแม่วันจันทร์ก่อน
อ่าป้อนคุณแม่วันจันทร์ด้วยค่ะคุณแม่วัน
อ่าแม่วันก่อนแล้วครับ อืม
กล้วยมีแต่หวีใหญ่ๆเลยนะคะ อ่ายกไปทางนู้นต่อเลยไหมคุณพ่อไปให้
ได้ได้ได้อ่ะ
น้องยักษ์น้อยนะคะกับน้องต้นอ้อนะคะ
เดี๋ยววันจันทร์อีกวีหนึ่ง
เออ คุณยายเคี้ยวนานมากเลยนะคะคุณยาย
อร่อยเนาะ
นี่ถึงคิวเจ้ายักษ์น้อยแล้วนะคะ ยักษ์น้อย ครับหรือยังครับยักษ์น้อยนะคะ โอ้ร้องเสียงดัง
พ่อที่อ้อเลยเจ๊
อืมน้องต้นอ้อก็หิวเหมือนกันนะคะโนน เดินวนแล้วนะคะ เดินวนแล้ว หิวแล้ว โอ้เสียงน้องต้นอ้อเบามากอร่อยไหมครับ โอ้ยักษ์น้อยวันนี้รู้สึกจะอิ่มมากเลยนะนุนพุงกลางเลย
อ้าวต้นอ้อครับ
โอ้ย เสียงเบามากเลยนะคะน้องอ้อนะคะ น้องต้นอ้อค่ะ อร่อยใช่ไหมลูกอร่อยใช่ไหม ยักษ์น้อยหมดหรือยังคะคุณพ่อ ยักษ์น้อยเสียงดังนะคะยักษ์น้อย
เอามาเร็วจีกับฟิล์มมานี่ก่อน
อ่ามาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนค่ะเนื่องในวันเกิดนะคะปีนี้นะคะ
เอ้า มา เฮ้ยเอา เอาพี่ฟิล์มอวยพรอวยชัยหน่อยเร็ว
ค่ะก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ ย้อนหลังนะคะ ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มีแต่ความสุขนะคะในวันเกิดแล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับกล้วยหวานๆนะคะ
เย้
ให้น้องช้างพี่ช้างค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้ก็ อบอุ่นมากครับผมสำหรับกล้วยที่ให้ น้องช้างครอบครัวศรีไทยของเราได้ได้กินกันนะครับได้ทานกันนะครับ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยขอพรพระครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับจนบันดาลประทานพรให้ คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับอ่ามีแต่ความสุขความเจริญในวันเกิดนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ยักษ์น้อยอ้อนนะคะ
สมหวังดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับผม ขอให้เจริญในโภคทรัพย์ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สาธุสาธุสาธุขอบคุณครับ
ค่ะเลขที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ช่อง
กด subscribe แล้วนะครับผม
Family สีทับไทยด้วยนะคะค่ะเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ